กินเลยนะ
มาดูว่าจะหัวใหญ่ขนาดไหน
โว้
ว้าว โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยว
หัวมันแก้วที่สวนครูบ้านนาเข้าหัวละหนึ่งกิโล ผลงานของปันปัน อ่าตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ช่อง YouTube นะครับ YouTube Channel ช่องพญาเล็บครุฑสวนครูบ้านนา อ้าวคุณอีกปัน
ถ้ามันติด
ใครสนใจเมล็ดพันธุ์ติดต่อได้นะครับ
ถ้าขุดอีก
หัวละหนึ่งกิโล
โอ้คือหัวใหญ่แต่ว่า คือบ่ปลูกไว้หั่น
อ่ะดึง
ต้นมัน ถ้าฟัน ต้นขึ้นแล้วขึ้นเลย
เออ หนึ่งสอง
เขาไม่ได้เอาต้นมันปลูกเขาเอาเม็ดมันปลูก
โอ้สุดยอดเลย
อ่าได้แล้วสองหัวครับ อ่าสวัสดีผู้ชมนะครับสองคน <laughs> สวัสดีผู้ชมสองท่านนะครับ
จะนึกว่าหลาย
เอามันสิน้อยมันสิตาย
ไม่เป็นไรนะครับเราจะบันทึกเอาไว้นะให้ดูอันนี้
นี่นี่นี่
สดๆจากสวนครูบ้านนานะครับ มันแก้วครับ มันแก้วหัวใหญ่ๆ
มันแก้วตะเภา
หัวละหนึ่งกิโล
นี่ดิ
มันเลยแตก
นี่ดิ
มันแตกแล้วนั่นแหละแต่ว่าแตกหมด
บ่นี่มันบ่มีไหนแต่
ไอ้นี้ดู
บ่มี
ดูฝักเขาครับ เขาขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับอันนี้คือฝักมันแก้ว
โอ้เหมือน วันนั้นอ่ะ
นี่ครับ
นี่เด้ปัน
ฝักมันแก้ว
ปันนี่บ่มี บ่มีเม็ด
เอาใจได้อยู่
เอออันเป็นเคี้ยอยู่นี่
ไส้เดือนไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู
ไม่ไหน นี่แตกหัวอยู่
เดี๋ยวพาไปดูดอกของเขาครับ อันนี้คือดอกมันแก้วนะครับจะเป็นสีม่วงๆ
นี่แม่แตกหมูอยู่อยู่นี่ นี่คือบ่มีหน่วย
นี่ครับดอกมันแก้วสีม่วง
แต่ว่ามันเป็นเคี้ยอยู่
ยานุ่น
รถลูกในคนเท่านั้นในหาตัวแล้ว ไอ้ตัวคนแล้วไปทั้งที่
ถ้าไหนอ่ะ
เอาเดือน
นี่ครับ
นี่เด้แตกหมูอยู่คือบ่มีหน่วย
เออ ผมว่านี่
จอยหาลูกปูจอยจอย
หัวใหญ่มาก
ลองชิมดูก่อนเฉย
นี่มาขุดมันแก้วอันนี้ดิ
สดๆจากไร่เลยครับ หัวมันแกวสดๆจากไร่ คือผลผลิตจากสวนเรานะครับ อันนี้หญ้าหวาน หญ้าหวานตอนนี้ติดดอกแล้ว อันนี้คือเก็บทำชาได้แล้วนะครับ อันนี้เก็บทำชาได้แล้ว ต้นใหญ่ๆนี่คือ มะเขือต้นครับ มะเขือต้นดอกเขาจะเป็น นี่ครับ ดอกเขาจะเป็นสองสีนะครับ สีม่วงกับสีขาว ต้นสูงมาก อันนี้คือมะเขือต้นนะครับ ติดลูก ติดลูกลูกหนึ่ง อันนี้หญ้าหวานครับ หญ้าหวานกำลังเป็นดอก แต่เขาใช้กิ่งนะครับ เขาใช้กิ่งในการปักชำ ดอกไม่ค่อย เมล็ดไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยงอกนะครับ หญ้าหวาน ใช้กิ่ง แป๊บเดียวสวยแล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นผัก น้ำเต้า ส่วนพ่อนี้ก็จะเป็นเผือกครับ เผือกใหญ่ เผือกใหญ่ อันนี้ตะลิงปิงครับ กำลังติดลูก มะกอกน้ำ พืชผักสมุนไพรก็จะเป็น อันนี้ เอ่อ ย่านาง ย่านางแดง ไม่แน่ใจนะครับ รางจืดหรือย่านางแดง อันนี้รากสามสิบ แต่ช่วงนี้แก่แล้วครับ รากสามสิบ อันนี้ว่านฤทธิ์สีดวงนะครับ ว่านรักษาฤทธิ์สีดวง น้ำเต้าจิ๋วจิ๋ว ส่วนทางนี้ก็จะเป็นแคแดง แคแดงครับ แคแดง แคแดง แคแดงกำลังสวยเลย อันนี้คือเป็นอัน ดอกเป็นหน่วยไว้เท่านี้ไหม มันจะติดบ่ กระท้อนไหม กระท้อนนะครับ ต้นเล็กๆนี่ติด ติดดอกแล้ว กิ่งตอน กระท้อนกิ่งตอน ติดดอกแล้วครับ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร ใบสวย ใบเป็นมันๆ บรรยากาศสวนตอนเย็นๆครับ แดดร่มลมตก แคแดงครับ ฝักเขา กำลังโตเลย ใครสนใจเม้นไว้นะครับ แคแดงก็มี แคแดงก็มีฝัก อันนี้ กล้วยครับ กล้วยลายพราง กล้วยลายทหารพราน ขายดีมากๆเลย จากกอใหญ่ๆเหลือแค่นี้ครับ ขุดขายทุกวัน ผักสวนครัว
ไปเอา อะไรคือว่าโอ้ยหางกระปุกไปน้ำหลัง
ตามล่าหาปู อันนี้อ้อย เด็กๆหาอะไร
อ้าวงู อ้าวงูงู
โน่นโน่น
ไม่เห็นเลยเขาปลูก
อันนี้พุทรา
ตัวอะไรวะมันวิ่งดุกดิก มีตัวอะไรอยู่ในนี้แหละมันดิ้นดุดดิ้นอยู่
ปู
ไม่มันว่ายน้ำได้ด้วย
มันหมดช่วงแล้วนะครับไอ้ พุทรา หมดแล้ว บรรยากาศทุ่งนาครับ บรรยากาศสวน เรา หนีโควิด หนีโควิดมาอยู่สวนอันนี้ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ปลอดสารครับ เด็ดกินได้เลย มะละกอต้นเก่าต้นแก่ ดกมาก เดี๋ยวเอามาตำใส่ถั่วฝักยาว เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามา พบกันใหม่ สวัสดีครับ